วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือนวัตกรรม Best Practice การใช้แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สู่ School Soft Power ประเภทผู้บริหาร กระบวนการจัดการเรียนรู้ ภูมิปัญญาพืชพื้นถิ่น โดยใช้กระบวนการ SE กำลัง 3 PLS Model เพื่อการพัฒนาทักษะอาชีพของสถานศึกษา โดยนายสมชายใจไหว ผู้อำนวยการโรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษกอัตลักษณ์วิถีป่าสร้างชีวิต อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ป่าดอยขุนตาลเป็นหนึ่งใน 14 แห่ง ที่คณะรัฐมนตรีมีมติในการประชุมในวันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2502 จัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติ อาณาเขตตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาผีปันน้ำ เป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำปิง อยู่ทางทิศตะวันตกของพื้นที่ โดยโรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษกจังหวัดลำปาง ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ในการเป็นที่ตั้งการจัดการเรียนการสอน การสร้างกระบวนการจัดการเรียนรู้ ภูมิปัญญาพืชพื้นถิ่น โดยใช้กระบวนการ SE กำลัง 3 PLS Model เพื่อการพัฒนาทักษะอาชีพของสถานศึกษา แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 ให้ประเทศสามารถก้าวข้าม ความท้าทายต่างๆ เพื่อเป็นประเทศที่มั่นคง มั่นคั่ง ยั่งยืน ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมโยงกับศาสตร์พระราชาที่เน้นการพัฒนาที่ยั่งยืน การแก้ไขปัญหาจากรากฐาน การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อนำหลักการเหล่านี้มาบูรณาการร่วมกับทักษะชีวิต และทักษะอาชีพทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างสมดุล ทางด้านความรู้ ความคิด การลงมือปฏิบัติ ทักษะชีวิต พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 แนวคิดและหลักการสำคัญ หลักการเรียนรู้จากบริบทท้องถิ่น การเรียนรู้โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นแหล่งเรียนรู้ การบูรณาการทักษะอาชีพ แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดศาสตร์พระราชา หลักการมีส่วนร่วมของชุมชน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน กระบวนการเรียนรู้เชิงรุกและสร้างสรรค์ จุดประสงค์และเป้าหมาย จุดประสงค์ 1. เพื่อสร้างและส่งเสริมการเรียนรู้ ในรูปแบบแหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ของโรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษก 2. เพื่อส่งเสริมให้เกิดการออกแบบ และทดลองสร้างอาชีพ ที่สอดคล้องกับพืชสมุนไพรท้องถิ่น โรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษก 3. เพื่อประเมินผลรูปแบบ แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ของโรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษกเป้าหมาย เชิงปริมาณ คือผู้เรียนชุมนุมอาชีพโป่งหลวง ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 96 คน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 จำนวน 87 คน เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมากกว่า80%สามารถเลือกและออกแบบแนวทางการพัฒนาตนเอง ได้อย่างเหมาะสม บนพื้นฐานคุณธรรมและจริยธรรม ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. เพื่อสร้างและส่งเสริมการเรียนรู้ ในรูปแบบแหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ของโรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษกวิเคราะห์บริบท สำรวจลักษณะพื้นที่ และทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน ระบุเป้าหมายการเรียนรู้ วิเคราะห์พื้นฐานความรู้ ความเข้าใจ ทักษะ และศักยภาพของผู้เรียน คัดเลือกสาระและเนื้อหา เช่น ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต เลือกแนวทางการจัดการเรียนรู้ เช่น ผู้เรียนสามารถอธิบาย คุณค่าของพืชพื้นถิ่นได้ ออกแบบและทดลองผลิตภัณฑ์ จากพืชสมุนไพรพื้นถิ่นได้ วางแผนกิจกรรมการเรียนรู้เบื้องต้น วางแผนผัดกรอบแนวคิดที่ส่งผลประสิทธิภาพ และความสำเร็จของกระบวนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบเครื่องมือการประเมินผล กำหนดวิธีการวัดความรู้ ทักษะ และทัศนคติของผู้เรียน เตรียมทรัพยากรและแหล่งเรียนรู้ จัดเตรียมวัสดุ อุปกรณ์ สถานที่ และบุคลากร สรุปผลการพัฒนากระบวนการ การจัดการเรียนรู้ โดยใช้ภูมิปัญญาพืชพื้นถิ่น และทรัพยากรธรรมชาติ 2. เพื่อส่งเสริมให้เกิดการออกแบบและทดลองสร้างอาชีพ ที่สอดคล้องกับพืชสมุนไพรท้องถิ่น โรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษกจากการจัดการเรียนรู้ ภูมิปัญญาพืชพื้นถิ่น โดยใช้กระบวนการ SE กำลัง3 PLS Model The King Philosophy SE กำลัง3โมเดล ศาสตร์พระราชา กับการสร้างอาชีพ Survey สำรวจ ลงพื้นที่ศึกษาสำรวจ Study ศึกษา การศึกษาบริบทท้องที่ Explain พัฒนา วิเคราะห์บริบทพื้นที่ Evaluate ประเมิน ประเมินค่าการพัฒนาอาชีพ Expand ต่อยอดอาชีพ การสร้างอาชีพที่เกิดการพัฒนา Sustainable ยั่งยืน กิจกรรมตลาดนัดอาชีพโป่งหลวง การนำเสนอหลักการประกอบอาชีพเบื้องต้น 3. เพื่อประเมินผลรูปแบบแหล่งเรียนรู้ อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ของโรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษก 1. การจัดนิทรรศการ เพื่อนำเสนอผลผลิต และชิ้นงานของผู้เรียน การจัดกิจกรรมตลาดนัดอาชีพโป่งหลวง ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2566 และครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ผลการดำเนินงาน เพื่อสร้างและส่งเสริมการเรียนรู้ ในรูปแบบแหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ของโรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษกประกอบไปด้วย Input ตัวแปรต้น แนวคิดหลักการเรียนรู้จากบริบทท้องถิ่น การเรียนรู้โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นแหล่งเรียนรู้ การบูรณาการทักษะอาชีพ แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง หลักการมีส่วนร่วมของชุมชน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน Process กระบวนการ The King Philosophy SE กำลัง3โมเดล Output ผลลัพธ์ ทักษะที่เกิดกับผู้เรียน ทักษะชีวิต ความสามารถของบุคคล ในการจัดการรับมือกับความท้าทาย ในการใช้ชีวิตประจำวัน อย่างมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อส่งเสริมให้เกิดการออกแบบและทดลองสร้างอาชีพที่สอดคล้องกับพืชสมุนไพรท้องถิ่น โรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษกจากกระบวนการจัดการเรียนรู้ภูมิปัญญาพื้นถิ่น โดยใช้กระบวนการ SE กำลัง3 PLS Model เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของสถานศึกษา โดยมี 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. Survey สำรวจ การลงพื้นที่ ศึกษาวิถีชีวิต Study ศึกษา ศึกษาบริบทพื้นถิ่น Explain พัฒนา วิเคราะห์บริบทพื้นถิ่น Evaluate ประเมิน ประเมินค่าในการพัฒนาอาชีพ Expand ต่อยอดอาชีพ สร้างอาชีพที่เกิดจากการพัฒนา Sustainable ยั่งยืน การจัดกิจกรรมตลาดนัดอาชีพโป่งหลวง การนำเสนอหลักการประกอบอาชีพเบื้องต้น 3. เพื่อพัฒนารูปแบบแหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ของโรงเรียนโป่งหลวงวิทยา ราชมังคลาภิเษกในการจัดแสดงผลการจัดการเรียนรู้ ตลาดนัดอาชีพโป่งหลวงครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 และครั้งที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 ประโยชน์ที่ได้รับ พัฒนาทักษะอาชีพที่จำเป็น ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะจากการลงมือปฏิบัติจริง 2. ส่งเสริมทักษะชีวิตและความคิดสร้างสรรค์ ผู้เรียนรู้จักการวางแผน การทำงานร่วมกัน การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือการบริการอย่างสร้างสรรค์ 3. สร้างโอกาสด้านเศรษฐกิจ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการหารายได้ระหว่างเรียน ปัจจัยความสำเร็จ 1. วิสัยทัศน์ของผู้บริหาร และคณะกรรมการสถานศึกษา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในการเปิดกว้างทางความคิดของครูผู้สอน และส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ในทุกเวลา เน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เปิดโอกาสให้บุคลากร มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ บทเรียนที่ได้รับ 1. การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง มีพลังมากกว่าทฤษฎี ผู้เรียนเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เมื่อลงมือปฏิบัติจริง 2. การทำงานเป็นทีม สร้างทักษะสำคัญในชีวิต ผู้เรียนได้เรียนรู้การสื่อสาร การแบ่งหน้าที่ ความสามัคคี ความรับผิดชอบร่วมกัน 3. ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น คือทุนทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่า การเรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน ช่วยให้ผู้เรียนเห็นภูมิปัญญาที่มีอยู่ในชุมชน การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ ระดับโรงเรียน การจัดตลาดนัดอาชีพโป่งหลวงครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 ครั้งที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลดีเยี่ยม การแข่งขัน Best Practice 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ในกิจกรรมมัธยมเดย์ซอฟต์พาวเวอร์ อัตลักษณ์วิถีลำปางลำพูนสู่สากล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน รางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน Best Practice ประเภทครูผู้สอน การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2567 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน Best Practice ประเภทครูผู้สอน ด้านการจัดการเรียนรู้ สนองงานพระราชดำริ กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2567 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขัน Best Practice ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2567 Education isn't preparation for life. Education is life itself. การศึกษาไม่ใช่การเตรียมตัวของชีวิต แต่การศึกษาคือชีวิต